ใช่นะโอเค แล้วก็มานี่ทีนี้เดี๋ยวเปิดตรงนี้ขึ้นมาปั๊บอ้าวเอาเมาส์ชี้เราจับเมาส์ชี้เลยครับเอาคำแรกอะไรครับอ่านเลยครับ
Sweet.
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 นิ่งๆนะเดี๋ยวกล้องมันเบลอ Sweet.
Sweet.
แปลว่าอะไรครับ sweet?
แปลว่าค่ะ
ลูกอม
ลูกอม
ลูกอมลูกกวาดนะลูกอมอ่ะต่อไปขวามือชี้ด้วยชี้ไปด้วย
Birthday cake.
Birthday cake.
Birthday
Birthday cake.
Birthday cake.
Birthday cake.
ขนมเค้กวันเกิดต่อไปตรงกลาง
Sandwich.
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 ขนมแซนด์วิชต่อไปข้างล่าง
Music.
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 ดนตรี
ดนตรี
โอเคครับต่อไปมาทางขวามาทางซ้าย
Pudding.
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 ขนมพุดดิ้งทำจากอะไรทำจากแป้งเอาแป้งไปต้ม แล้วก็ใส่นมใส่น้ำตาลใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมีไส้ผลไม้ใส่ข้างในเราเรียกว่าขนมพุดดิ้ง
Pudding.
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 ต่อไปเอาเมาส์ชี้ด้วย
Ice cream.
Ice cream.
Ice cream.
จับเมาส์ตลอด Ice cream.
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 บ้านเราเรียกอะไรไอติม
ไอติม
อ่า
ติม
นี่แหละ
Biscuit.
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 ขนมปังกรอบ
ขนม
ขนมปังกรอบ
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 ขนมปังกรอบแปลว่า biscuit.
Biscuit.
ต่อไปทางขวาขวาอะไร
Foot. เอ้ยไม่ใช่Sheep.
Sheep.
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 Sheep. Sheep. Sheep.
Sheep.
Sheep.
แป๊บเดียว Sheep.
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 อัดเสียงอยู่แป๊บเดียว5ที Chip คืออะไร
Chip คือมันฝรั่ง
มันฝรั่งทอด
มันฝรั่งทอด chip
Chip.
ขวามือ
Fruit.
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 ฟอฟันรอเรือก้าง fruit.
Fruit.
แปลอะไรครับ
แปลว่า
ว่า
ผลไม้
ผลไม้
Fruit.
Fruit.
เอาสระอุต่อไป
Chocolate. Chocolate.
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 บ้านเราแปลอะไรภาษาไทยแปลว่า
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอเคต่อไป
Lemonade. Lemonade.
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 น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
มาทางซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือของขวัญภาษาอังกฤษว่าของขวัญ
Present.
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 Present ของขวัญเอามาทางขวา
Camera.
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 บ้านเราแปลว่าอะไร
กล้องถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูป
โอเค ตรงกลางมาตรงกลาง
Popcorn.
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 บ้านเราเรียกว่าอะไร
ป๊อปคอร์น
Popcorn.
ข้าวโพดคั่วโอเคข้าวโพดคั่วเอาตัวไปข้างล่างข้างล่าง
Cake.
เค้กขนมเค้กต่อไป
Cow. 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 Cow.
Crow.
Crow.
Cow.
Crow.
ตัวตลก crow
ตัวตลก
ต่อไปขวามือ candle.
Candle.
เทียน candle.
เทียน Candle.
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 เทียน สุดท้าย
Balloon.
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 ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
โอเค พอเสร็จแล้วทำไงครับ มาเปิด OBS ขึ้นมา เปิดโปรแกรมดำๆนี่นี่เอามือเมาส์ชี้นี่ชี้ชี้ชี้ขึ้นไปคลิกอ่ะกด stop stop.